สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีท ดอท บี เค เค วันนี้เรามาทานจงกัวช่ายอาหารจีนกันค่ะ แต่เป็นอาหารจีนสไตล์เสฉวนนะคะที่ Central World ค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า LT Fish Restaurant ค่ะ มีถึง สาม สาขานะคะ True Digital Park นะคะ สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ Central World และ Central Rama ไนน์ค่ะ ถึงแล้วก็จับจองที่นั่งตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นสแกนสั่งอาหารนะคะ เพื่อลดการสัมผัสค่ะ ใส่จำนวนผู้ที่มาทานในวันนี้นะคะ เรามา สาม ท่านค่ะ เลือกอาหารนะคะ แล้วก็เลือกไซส์ของอาหารที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ อาหารที่เราสั่งวันนี้ได้แก่ยำไก่เย็นเสฉวนค่ะ อันนี้จะแบบรสชาติเผ็ดๆนะคะ เต้าหู้ทรงเครื่องเสฉวน ใครที่ชอบทานอาหารเสฉวนจะพลาดเมนูนี้ไม่ได้เลยค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าหมาผัวโต้ฝูนั่นเองค่ะ และเมนูไฮไลท์ของเราเลยก็คือปลากระพงต้มผักกาดดองนะคะ ใครมาร้านนี้ต้องมาทานเมนูนี้เท่านั้นค่ะ เครื่องดื่มนะคะ เราลองเป็น sparkling นะคะ เขาบอกว่าแบบ no fat no calorie นะคะ เราก็เลยแบบลอง อืม กลิ่นองุ่นหอมมากๆค่ะ มาครบแล้วนะคะ อาหารของเราในวันนี้ค่ะ เริ่มทานเมนูแรกนะคะ ไก่เย็นนะคะ จะเป็นแบบไก่แช่เย็นคล้ายๆไก่ยำบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ารสชาติจะแบบมีความเค็มแล้วก็เพิ่มความหม่าล่าเข้าไปนิดนึงค่ะ เมนูที่นัทบอกเป็นเมนูเด็ดนะคะ ปลากระพงจะบอกว่าทั้งสดทั้งหวานนะคะ ต้องมาลองจริงๆค่ะเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบทานอาหารจีนนะคะ สไตล์เสฉวนนะคะ อยากแนะนำให้มาลองทานร้านนี้เลยค่ะ รับประกันว่าทุกคนจะต้องติดใจเหมือนแนทแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ พี ดอท บี เค เค นะคะ